เราจะมาสอนนะทุกคน อันนี้ก็คือเราทำไปคร่าวๆแล้วนะนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าทำยังไงบ้างนะครับ อ่ะ ไปดูกัน ถ้าอยากให้ขยายได้นะคะ กดไปตรงนี้เลย อ่ะ กดไป ก็กดเล่นคลิปเลยจ้า อันนี้ก็คือจะไม่มีเสียงนะเพราะปิดไว้ แล้วก็หันไปเลยค่ะ หันไปก็สวยแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย ในนี้เนี่ยมันอาจจะกระตุกนะคะ แต่ว่าถ้ามันทำดีๆเนี่ยมันก็จะไม่กระตุกนะ ส่วนเอฟเฟกต์นะ เราก็จะใช้เป็นเอฟเฟกต์เขย่ากับแสงดาวค่ะ ไปกดที่เอฟเฟกต์วิดีโอนะ เอฟเฟกต์วิดีโอ ก็เขย่าก่อนเลยนะ เขย่าค่ะ เขย่าคลิปแล้วก็เลื่อนให้มันอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ก็ใส่แสงดาวไปค่ะ ตอนที่มันเริ่มเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ใส่แสงดาวนะ อันนี้ที่หนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นะ ว้าว ใครอยากได้ประมาณไหนก็เอาไปเลย แล้วแต่เลย สำหรับใครที่อยากรู้ว่าปรับแก้ยังไงนะ กดไปตรงคำว่าปรับแก้ แล้วเขาก็จะมีฟิลเตอร์ให้ก็กดไปคำว่าฟิลเตอร์ กดคำว่าฟิลเตอร์เสร็จ ก็ให้กดไปตรงคำว่าธรรมชาตินะ ธรรมชาติ แล้วก็เลือกได้ทั้งหมดนี้เลยนะ ตรงนี้ก็เลือกได้เนี่ย อันนี้ก็เลือกได้ แต่อันอื่นไม่แน่ใจนะ แต่เราใช้เป็นอันนี้นะคะ เป็นสีแบบเนี้ยนะ แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ใช้นะคะ อันนี้คือลบไปก่อน อ่ะ ตอนนี้เราก็ต้องใส่เอฟเฟกต์ใช่ไหมล่ะ แล้วซึ่งเราก็ใส่เอฟเฟกต์ไปแล้ว แล้วก็ปรับแก้นะ สำหรับความสว่างก็ เดี๋ยวบอกว่าความสว่างประมาณไหน ความสว่างเนี่ยนะคะ ก็ประมาณ ความสว่างก็ประมาณ -20 นะคะ แล้วก็ contrast คือหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ คืออันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็ประมาณบวก 15 หรือว่าบวก 20 ก็ได้นะคะ ส่วนความอิ่มตัวของสีนะคะไม่ต้องนะคะ ความคมชัดก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ไฮไลท์ก็ -20 ค่ะ Eye Shadow ไม่ต้องนะคะ อุณหภูมิก็ -13 ค่ะ แล้วก็กดเยียดไปเลยนะ แล้วก็กดปรับแก้ภายนอกนะคะทุกคน กดออกแบบนี้ แล้วก็กดไปปรับแก้อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็กดปรับแก้ แล้วก็กดโทนสีไปเลยนะ อ่ะ แล้วแต่จะเอาม่วงขนาดไหน เอาม่วงนู่นม่วงนี่ม่วงนั่นก็เอาไปเลยนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ อ่ะ แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะสำหรับคลิป เดี๋ยวเรากดข้างบนนี้เลยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ กดไปเลยค่ะ กดไป กดไป อ่ะ ก็รอมันโหลดเสร็จ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็กดดูคลิปเลย มันก็จะไม่เหมือนเดิมแบบนี้นะทุกคน แล้วก็กดเสร็จสิ้น เออ เขาก็จำเหมือนเดิมไม่ได้นะ จำแบบเดิมของเราไม่ได้เนี่ย อันนี้คือแบบเดิมนะ แล้วก็กดออก กดออกเสร็จก็กด YouTube เออ ก็เหมือนกับทุกคลิปที่เคยลง ใช่ ทำเสร็จอย่างนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ลงไป ใครอยากได้สโลว์ก็เดี๋ยวมีคลิปแบบสโลว์ด้วยนะ อือฮึ แต่ว่ายาวแค่นิดเดียวนะ สโลว์อะ โอเค รอ YouTube เข้า 5 ชั่วโมง ไป อ้ำสโลว์
อ้ำสโลว์ก็บ้าแล้ว
อ้ำสโลว์
อ้ำสโลว์ก็บ้าแล้ว
อ้ำสโลว์
แอมสโลว์ก็บ้าแล้ว
แล้วตอนนี้ YouTube ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็กดบวกตรงนี้เลยนะ กดบวกไป อ่ะ กดบวกเสร็จ กดบวกไปเลยจ้ะ กดบวกเสร็จก็วิดีโอสั้นเหมือนของเราอันเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องสอนก็ได้เนาะ ไปไปไป